วันนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ห้าแล้วนะคะ ที่เราจะมาส่องใจใครคนนั้นกันนะคะ วันนี้หมอจูนจัสมินจะพามาส่องใจเปิดไพ่ข้อความความในใจของใครคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ได้ทั้งท่านที่เป็นผู้หญิง ท่านที่เป็นผู้ชาย หรือเพศไหนๆก็สามารถดูได้เช่นกัน ให้นึกถึงหน้าของคนที่คุณอยากจะส่องใจ อยากจะทราบความในใจของเขาเอาไว้นะคะนะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด ติดตามช่องหมอจูน และกดถูกใจกดหัวใจกดแชร์กดบันทึกคลิปเอาไว้นะคะ เผื่อว่าหมอจูนลง อี พี ต่อๆไปเขาจะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ ถ้าหากอยากจะเช็คดวง ดวงชะตาของใครคนนั้น อยากจับไพ่อยากจะใช้จิตของตัวเองนะคะ หน้าโปรไฟล์หมอจูนมีที่ติดต่อหรือช่องทางการติดต่ออยู่นะคะนะ ก็ถ้าหากเรามีบุญสัมพันธ์ด้วยกัน เราจะมีการได้ดูดวงส่วนตัวด้วยกันนะคะป่ะวันนี้เราไปส่อง